แล้วมีใครอยากจะไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์เก้าแห่งนะช่วยทักเข้ามาที่ ไลน์ แอด Open Down ไว้ล่วงหน้าเลยผมจะนับจำนวนเพราะผมจะจองกับเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับแล้วก็จะนำคณะไปแต่ละแห่งแต่ละแห่งนะก็คือจะไปอธิษฐานจิต ที่พญานาคราชเก้าแห่ง นะอันนี้เด็ดมากเพราะว่าผม ผมได้รับภารกิจมาแล้วผมก็เดินทางไปแล้วก็ทำภารกิจ ของผมเสร็จสิ้นนะพอเสร็จสิ้นแล้วก็ อยากจะมาบอกบุญทุกคนเพราะว่า โลกทิพย์เนี่ยการที่เราไปอุทิศบุญให้เขาเนี่ยนะเปรียบเสมือนอย่างนี้ผมผมอธิบายนะ ทุกคนปรารถนา นะเงินทองความสำเร็จทรัพย์สมบัตินะทุกคนปรารถนา แต่ทำยังไงให้มันได้ นะทำยังไงให้มันสำเร็จสมปรารถนาอย่างนั้นเพราะเรายังอยู่อยู่ในโลกมนุษย์เราก็ต้องการมนุษย์สมบัตินะ ฉะนั้น ผมยกตัวอย่างนะให้เห็นภาพง่ายที่สุด สมมติเรา จะไปซื้อรถนั่นคือสิ่งที่ปรารถนาเราอยากจะไปซื้อรถ แต่เราเงินไม่พอ ไม่มีเงินเงินไม่พอ มีเงินสดอยู่ห้าหมื่นสมมติมีเงินสดอยู่แค่ห้าหมื่นแต่ลดราคาห้าแสนลดราคาห้าแสนนะ แปลว่า ถ้าเราอยากจะได้ นะในทางโลกเขาก็เรียกว่าไปจัดไฟแนนซ์เห็นไหม การไปจัดไฟแนนซ์ก็จะมีแหล่งเงิน ให้กู้มาก็พวกไฟแนนซ์ต่างๆและให้เราดาว สิบเปอร์เซ็นต์ ดาว ห้าหมื่น แต่เราได้ของมาใช้เลยแล้วเราก็ค่อยๆผ่อนไป นะ ในทางเปิดคลังมหาสมบัติก็เช่นเดียวกัน นะ คือในโลกทิพย์ก็เช่นเดียวกันคือสมมุติถ้าเรา สมบัติไม่พอ นะสมบัติไม่พอนะ พอพอเราสมบัติไม่พอปั๊บเป็นไง แต่เราปรารถนาให้ขอได้ก่อนไหมอย่างเงี้ยนะพอเราปรารถนาสิ่งนี้ใช่ไหม หนึ่งเราก็ต้องมีบุญเบื้องต้น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ามีบุญเบื้องต้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เสร็จแล้วเราก็ไปนำเสนอเหมือนเหมือนส่งไฟแนนซ์ ให้ไฟแนนซ์เช็คนะ เช็ค เช็คให้ให้ให้ดูว่า เครดิตเราผ่านไหมนี่ก็คือเราเราเอาบุญเราเนี่ย ไปถึงเราก็ไปอุทิศบุญแล้วไปให้ถูกที่ นะ ไปให้ถูกที่แล้วเราก็ ไปอุทิศบุญโชว์เครดิต พอโชว์เครดิตปุ๊บ ท่านก็จะดูว่าโอ้คนนี้มันพอได้นะเหมาะสมที่จะอนุมัติ อย่างนี้นะ พอเหมาะสมที่จะอนุมัติปั๊บ นะ ก็อนุมัติมาเสร็จแล้วก็ค่อย ทำต่อนะอย่างที่ผมบอกว่าปีนี้ ท่านพญาภุชงค์ได้บอกผมบางอย่างมาแล้วว่าการที่ได้เครดิตมาแล้วแล้วทำอย่างไรคือเราจะสร้างบุญกันทุกเดือนเพื่ออุทิศบุญให้ท่าน เป็นการผ่อนไป อย่างเงี้ยเราก็จะสร้างบุญไปเรื่อยๆนะแต่เราจะได้มาก่อนเลยได้สมบัติมาเลย นะส่วนใครที่บุญไม่พออีก เราก็จะใช้ผู้ค้ำนี่เป็นอย่างนี้เลยนะ ผู้ค้ำก็คือใครก็หลวงปู่เทพโลกอุดรนี่แหละ เป็นผู้ค้ำเซ็นค้ำให้นี่ เป็นแบบนี้เลยนะฉะนั้นการไปในครั้งนี้เนี่ย ผมก็อาราธนาหลวงปู่ไปด้วยเหมือนเดิมนะ แล้วก็ ทุกท่านก็ไปโชว์เครดิตนะไปโชว์เครดิตเดี๋ยวจะสอนวิธีการทำอย่างไรนะเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไรไปโชว์เครดิต พอไปโชว์เครดิตแล้ว นะ ก็ขอความปรารถนาเลยว่าอู้อยากได้เท่านี้นะขอยื่นกู้เท่านี้ขออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะให้ให้ ตามที่เราได้ แล้ว ถ้าไม่ผ่านก็ใช้ผู้ค้ำนี่ผู้ค้ำก็เซ็นค้ำให้นี่ไปเปิดคลังมหาสมบัติกันก่อน เสร็จแล้วก็ผ่อนทุกเดือนนะผ่อนบุญ ผ่อนบุญโดยการ คิดดีพูดดีทำดีแล้วก็ทำบางอย่างที่ผมจะพาทำทุกเดือนนะผมพาทำทุกเดือนเลยนะ เพื่อที่อุทิศบุญให้กับ เหล่าบรรดา พญานาคราชทั้งหลาย นะเทพพยดาทั้งหลายณสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ ซึ่งซึ่งตรงนี้เป็นเป็นสิ่งสำคัญที่ ผมจะพาทำ นะผมจะพาทำแบบละเอียดยิบนะแล้วก่อนไปจะมีการเตรียมตัวด้วยนะก่อนไปจะมีการเตรียมตัว เพื่อให้เราบริสุทธิ์ จะให้ถือศีลแปดอย่างน้อยสามวันถึงห้าวันก่อนที่จะเดินทางกัน นะ แล้วใครจะถือยาวก็ไม่ว่ากันใครจะถือในช่วงปฏิบัติเอ้ยในช่วงที่ไป เดินทางด้วยนะในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก้าแห่งก็ก็ยิ่งดี นะมันเป็นการโชว์เครดิตนะเป็นการโชว์เครดิตแต่ถ้าใครไม่ไหวต้องการข้าวเย็นก็ไม่เป็นไรนะก็ ล่วงหน้าสามวันถือศีลแปดก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมพาทำ ทีละขั้นทีละตอนเลยนะจะเป๊ะเลยเปิดคลังมหาสมบัติอะไรอย่างเงี้ยนะ เออนะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เก้าแห่งนะแล้วแต่ละที่จะมีประวัติมีเรื่องราวมี มีความพิเศษนะแล้วใครที่เป็นนักเรียนสมาธิเดี๋ยวถ้าฝึก นะฝึกตามขั้นตอนผมแล้วเนี่ย จะสัมผัสได้เอง นะจะเชื่อมต่อได้เอง บางคนอาจจะได้เห็นเองเห็นด้วยตาเนื้อนี่แหละนะ เออบางคนได้สัมผัสเสียงได้ยินเสียงกระซิบอะไรอย่างเงี้ยนะเออมันสามารถทำได้หมดเลย นั่นเป็นสิ่งที่ ที่ผมจะพาทำ นะฉะนั้นใครที่ อยากจะไป นะลงทะเบียนมาก่อนยังไม่ต้องจ่ายตังค์นะลงทะเบียนก่อนเพราะว่าผมต้องการจำนวน นะต้องการจำนวน พอได้จำนวนผมก็จะไป คุยกับทั้ง รถ เครื่องบินคือผมตั้งใจจะเดินทางด้วยเครื่องบินนะ จะได้ไม่เหนื่อยมากแล้วก็ไปขึ้นรถที่ณสถานที่เป้าหมายปลายทางเป้าหมายนะก็คือผมต้องการจำนวนผมจะไปคุยกับรถ ไปคุยกับเครื่องบินไปคุยกับเจ้าหน้าที่อุทยาน ไปคุยกับ จุดที่เราจะล่องลงเรือนะไปคุยกับทุกจุดนะเอาจำนวนมาก่อน นะแล้วก็ ถ้าจำนวนมากค่าใช้จ่ายมันก็ยิ่งลดลงนะถ้าจำนวนน้อยผมก็จะให้ขับรถกันเองแล้วไปเจอกันที่นู่นอย่างนี้เลยนะแต่ถ้าจำนวนมากผมเตรียมรถทัวร์ไว้สองไซส์ ไซส์สี่สิบที่นั่งกับหกสิบที่นั่งอะไรเงี้ยนะเอออันนี้ก็จะมีมีหลายสเกลนะ ตรวจสุขภาพดวงประจำปี สองห้าหกห้า check up แบบละเอียดไม่เหมือนใคร ดาวเสวยอายุ ศุภเคราะห์ส่งกำลัง ตัดกำลังดาวบาปเคราะห์เสริมชะตาตลอดทั้งปี จองด่วนจำนวนจำกัด
สอบถามได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
ไป ไปทริปบุญนะแล้วผมจะพาทำเรียกว่าเปิดคลังมหาสมบัติปีนี้ต้องเปิดจากดินนะต้องเปิดจากดินอันนี้เอาเป็นญาณที่ผมไปรู้มานะผมก็จะสอนอย่างนี้นะใครจะว่าอย่างไรก็ตามสะดวกใครจะเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อไม่ว่ากันนะแต่ผมไปทำของผมแล้วผมได้ดีอย่างเงี้ยนะอ่าผมก็มาเล่านะใครที่ติดตามผมใครที่ อ่า เชื่อก็ก็ทำใครไม่เชื่อก็ตามสะดวกไม่ว่ากันนะเออเพราะว่าผมไม่เคย ไม่เคยทำแบบนี้ตั้งแต่คนที่ติดตามผมมาตั้งแต่ปีหกสองอย่างปัจจุบันผมไม่เคยนั่งพูดเรื่องพญานาคนะเออจริงๆนี่ไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นเลยผมไม่เคยมานั่งพูดเรื่องนี้ แต่ด้วยเหตุที่ จุดเริ่มต้นคือท่านเง็กนึงมาหาผมนี่แหละผมเลยเลยมึนตึ๊บไปเลยนะเพราะว่า คือคือผมต้องพูดตรงๆผมไม่ใช่สายเทพนะผมไม่ใช่สายเทพผมมีครูเป็นพระอรหันต์ผมมีครูเป็นหลวงปู่เทพโลกุดร แล้วผมจะ ตลอดสามปีที่ผ่านมาไม่เคยพูดเรื่องเทพนะไม่เคยพูดเรื่องอะไรอย่างนี้แล้วผมไม่มีองค์บูชาไม่มีองค์พญานาคไม่มีครุฑไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ แต่ด้วยเหตุที่ลาสิกขาแล้วผมต้องไปทำภารกิจนี่แหละก็ได้ไปรู้ว่าอ๋อ เปิดได้ด้วยเหรอนะเออ คือให้ได้ด้วยเหรออะไรเงี้ยนะเอออ๋อแล้วก็ต้องผ่อนได้ด้วยเออแล้วก็แล้วก็ต้องทำจากดินต้องทำจากอะไรเออเราก็เลยเอ๊ะ ถ้าทำได้ก็ดีสิเนี่ยนะก็ลูกศิษย์ทุกคนหรือผู้ศรัทธาหรือใครที่ติดตามผมน่าจะได้ประโยชน์ นะแล้วสิ่งที่ได้ประโยชน์กันเนี่ยสิ่งที่เวลาเราผ่อน เราคิดดีพูดดีทำดีมันก็ยิ่งเป็นกุศโลบายให้ ให้คนยิ่งทำความดีนะแล้วไฮไลท์ก็คือ จะมีการใช้การทำบุญแบบปราณีตการใช้แรงกายในการสร้างบุญและมีการถวายบางอย่าง ที่ เป็นอานิสงส์ใหญ่มาก นะที่จะส่งบุญให้เหล่าบรรดาบรรดาพญานาคราชนี่แหละก็เลย เป็นเหตุให้ ผมมาพูดเรื่องนี้นะ แล้วไม่ได้ไปบ่อยนะ ปีนี้จะไปแค่สองครั้ง นะไม่ได้จะมาทำทัวร์นะผมไม่ได้จะมาทำทัวร์พากันไปทุกเดือนนะ จะมีไปได้ทั้งปีนี้ผมจะพาไปแค่สองครั้งเท่านั้น นะใครไม่ไปก็จบนะอด แต่ใครอยากไปเร็วก็เนี่ยให้มันเป็นมงคลตลอดทั้งปีคือเราจะเดินทางกันเดือนมีนานี่เลย นะอีกอีกหนึ่งเดือนข้างหน้าอีกประมาณสามสิบวัน นะเราจะเดินทางกัน ฉะนั้น แล้วการเดินทางครั้งนี้ จะมีของบางอย่างนะที่ควรจะต้องมีติดตัวไปแล้วก็เอาไป เหมือนกับ เอาไปชาร์จพลังกลับบ้านเหมือนเหมือนสมมุตินะเวลาท่านอนุมัติเซ็นอนุมัตินะสมมติสมมตินะ เราไปกู้เงินใช่ไหมพอเซ็นอนุมัติแล้วเราต้องมีบัญชีแบงค์นี่ มีบัญชีแบงค์เพื่อให้โอนเงินเข้า อันเนี้ยเราจะต้องมีบางอย่างเพื่อไปรับ รับบางอย่างกลับบ้าน โอเคไหมรับบางอย่างกลับบ้านนะ เอออันนี้ นี่พูดแล้วโอ้โหฟังดูงงไหม <laughs> หวังว่าคงไม่งงนะผมเปรียบเทียบให้ดูนะเปรียบเทียบให้ดูเพราะว่า อยากให้ประสบความสำเร็จกันจริงๆอยากให้มันเกิดขึ้นจริงๆเพราะบางคนนะ ผมมาเข้าใจสไตล์หลวงปู่เทพนะ คือหลวงปู่เทพท่านเป็นพระอรหันต์นะ ขอแล้วจะขอแล้วให้มันได้เลยเนี่ยไม่ใช่สไตล์หลวงปู่อ่ะผมบอกอย่างนี้ดีกว่าใครที่อยู่กับหลวงปู่มาเนี่ย จะรู้เลยว่า ไม่ใช่ว่าขอแล้วให้เลย หลวงปู่ท่านจะเน้น ให้ใช้กรรมเนี่ยฟังคำนี้ดีนะ บางคนอาจจะรู้สึกเอ๊ะทำไมขอแล้วมันไม่ได้ปิ๊งปังปิ๊งปังคือคือสไตล์หลวงปู่ท่านปลายทางเนี่ย คือ นิพพาน นะปลายทางคือนิพพานนะ ฉะนั้นการจะมาขอหลวงปู่แล้วให้เรากลับไปหลงระเริงกับกิเลสเนี่ย ท่านจะไม่ได้ทำนะ เออเนี่ยเนี่ยฉะนั้นต้องเข้าใจว่า ขอหลวงปู่แล้วทำไมมันไม่จี๊ดจ๊าดหรือมันเอ๊ะมันมันได้มั่งไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคือท่านให้ใช้กรรมเอาอย่างนี้ดีกว่านี่นี่คือสไตล์หลวงปู่นะท่านจะให้ใช้กรรม แล้วพอเราหมดกรรมแล้วเป้าหมายคือนิพพาน ไม่ใช่เป้าหมายคือเวียนกลับมาเกิดฉะนั้นสไตล์หลวงปู่ท่านท่านเป็นแบบนี้ นะท่านก็จะให้เรา พิจารณาทุกข์อยู่กับความทุกข์นะวนอยู่กับทุกข์หนักๆเนี่ยอย่างเงี้ยผมใช้คำนี้เลยนะวนกับทุกข์หนักๆให้เราพิจารณาทุกข์พิจารณาทุกข์ไปเรื่อยๆนะแต่ถ้า เอ่อ องค์เทพนะ ในในบางส่วนเนี่ย เราสามารถ ไปขอเบื้องต้นแล้วก็ใช้ผ่อนได้ อย่างเงี้ยนะเอออันนี้อันนี้อธิบายกันอย่างนี้แล้วกันหวังว่าจะเข้าใจนะ เออ อ่ะคุณไดแซคบอกว่าอาจารย์ทำครบวงจรจริงๆ <laughs> คำว่าครบวงจรคืออะไรคือเป็นขั้นตอนเป็นขั้นตอนดีกว่าว่า คือผมไปรู้ขั้นตอนว่าต้องทำยังไงก็เลย มีกระบวนการที่จะทำให้ท่านเนี่ย ใครที่จะเดินทางกับผมเนี่ยให้มัน เกิดผลสำเร็จนะตามปรารถนา นะตามที่ท่านพญาภุชงค์ได้บอกมานะได้บอกขั้นตอนให้ให้ผมปฏิบัติได้ ได้เป็นขั้นเป็นตอนอย่างเงี้ยก็มาเล่าสู่กันฟัง นะครับว่าว่ามันต้องทำยังไง นะเพื่อเพื่อให้เกิดผลได้มีประสิทธิภาพสูงสุดเนาะ
มหายันมนตาก้าวนะ ศาสตร์แห่งมนตราปัญญาเหนือโลก มหิทธานุภาพพลังแห่งพุทธาคม เป็นมหายันเมตตามหานิยม จากครูบาอาจารย์ ตำนานร้อยปี ช่วยหนุนดวงเสริมบารมี ค้าขายร่ำรวย ปลดเปลื้องชีวิตที่ติดขัด มีสีขาวและน้ำเงิน สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว
อ้าวเดี๋ยวจะเล่าภูลังกาแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคือ ที่ภูลังกาเนี่ย นะจะมี ยอดเขาอยู่ห้ายอด นะ แล้วเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะเคยได้ยินไหมภูลังกาภูเขาควายอะไรอย่างเงี้ยนี่ยอดเขาที่ที่มีเรื่องเล่ามีตำนาน เนื่องจากว่า ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยท่านได้ธุดงค์ไป นะธุดงค์ไป แล้ว พระวิปัสสนากรรมฐานที่พวกเรารู้จัก ล้วนเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทพโลกอุดรทั้งสิ้นนะครับ แล้วพวกเราเองเป็นศิษย์หลวงปู่เทพโลกอุดร เป็นผู้เคารพศรัทธาครูบาอาจารย์นะครับ ฉะนั้นการบูชาครู เป็นสิ่งที่สำคัญมาก ผมมีโอกาสได้เดินทางไปดินแดนศักดิ์สิทธิ์ นะ ถึงเก้าแห่ง ล้วนเป็นสถานที่ที่ครูบาอาจารย์ได้ ได้มาโปรดแล้วทั้งสิ้นนะครับ ฉะนั้นการไปเนี่ยอย่างน้อยเราไม่ต้องคิดว่าโอ้โหพญานาคคิดแต่พญานาคจริงๆแล้ว เราไปเพื่อบูชาครู ระลึกถึงครูของเราเองก็คือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดรที่ท่านได้ เดินทางมาโปรดลูกศิษย์ท่านนะครับ ตั้งแต่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่เสากันตสีโลนะ หลวงปู่วังหลวงปู่ซิมนะหลวงปู่ตองเนี่ยเนี่ยที่ที่อยู่ณสถานที่ภูลังกา ฉะนั้นสิ่งที่เราจะเดินทางกันไป ที่ถ้ำนาคาเนี่ย เป้าหมาย หลักสำคัญที่ผมจะพาไป คือการไปบูชาครูบาอาจารย์ของพวกเรา นะครับส่วน ผลพลอยได้ นะในการบูชาครู นะกำลังครูย่อมประสิทธิกับตัวเรา นะครูบาอาจารย์เนี่ยสมมติถ้าทุกท่านเป็นครู แล้วลูกศิษย์มาหาลูกศิษย์มาเยี่ยม เป็นยังไงครูก็ปลาบปลื้มใจนะเมื่อครูปลาบปลื้มใจแล้ว ลูกศิษย์มาหามาเยี่ยมครูก็มอบอะไรบางอย่างให้ นะแล้วเวลาครูจะมอบอะไรบางอย่างเมื่อครูรู้ว่าอ้าวแถวนี้ มีอะไรเด็ดๆครูก็จะให้แนะนำหรือบอกให้ นะเช่นสมมุติใครมาเยี่ยมเยียนผม นะผมก็จะบอกอ๋อเนี่ยร้านเด็ดอยู่ตรงนี้นะไปกินข้าวตรงนี้นะแล้วถ้าผมรู้จักผมก็จะโทรไปบอกเอ้ยให้ส่วนลดด้วยนะลูกศิษย์จะไปนู่นนี่นั่นเห็นไหมนี่คือลักษณะนี้ฉะนั้นการไปภูลังกา คือการไปบูชาครูของพวกเรานะครับคือบรมครูหลวงปู่เทพโลกอุดร นะแล้วก็ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานที่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ นะฉะนั้นยอดภูแต่ละภูเนี่ยนะที่มีห้ายอดเนี่ย จะมีเจดีย์อธิธาตุของหลวงปู่เสากันตสีโล มีเจดีย์อธิธาตุของหลวงปู่วัง นะซึ่งถ้าท่านได้ไปดูประวัตินะไม่ว่าจะหลวงปู่วังหลวงปู่เสาหลวงปู่ตองเนี่ยโอ้โห แต่ละท่านนี้ก็ เป็นเกจิอาจารย์นะสายวิปัสสนากรรมฐาน ฉะนั้น คือสิ่งที่เราจะไปกัน ผมจะพาไปณจุด อธิษฐานจิต นะอุทิศบุญถึงครูเพื่อ เพื่อประสิทธิกำลังครูให้กับตัวพวกเรา นะ เมื่อเรามีกำลังครู มันจะมีเครดิตเหมือนที่ผมได้อธิบายไปในตอนต้นเทป นะ การสร้างเครดิตสำหรับตัวเองนะผมอธิบายชัดเจนไปแล้วว่า ถ้าวันนี้ใครขัดสนเรื่องเงิน ใครติดขัดอะไรต่างๆนานา ถ้าท่านอยากจะไปกู้แบงค์ท่านอยากจะไปกู้ซื้อรถ ขั้นตอนแรกท่านต้องมีเครดิต นะท่านต้องมีเครดิต ถ้าไม่มีเครดิตใครก็จะให้ นะเห็นไหมแล้วถ้ามีเครดิตเบื้องต้นแล้ว ผู้ให้อาจจะขอผู้ค้ำประกัน ถึงจะอนุมัติเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยฉะนั้นขั้นตอนของผมเนี่ย มันไม่ใช่เดินทางไปแล้วไปขอ นะเพราะสิ่งที่ผมเรียนรู้มาสิ่งที่ผมได้เข้าไปสัมผัสในเรื่องของโลกทิพย์เนี่ย มันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ นะเราจะต้องสร้างเครดิตหนึ่งสร้างเครดิตของตัวเอง สร้างบุญกุศลของตัวเองเป็นเครดิต แล้วไปโชว์ นะไปโชว์โชว์เสร็จ ขอการอนุมัตินะการขอการอนุมัติเนี่ยในครั้งนี้ในหลักวิชาโหราศาสตร์ได้ตรวจเสร็จหมดแล้ว เป็นปัตตภีพิภพคือคลังสมบัติที่อยู่ในดิน แล้วที่ภูลังกาเอง ก็มีคลังสมบัติ เป็นมหาสมบัติเลยผมใช้คำนี้ดีกว่านะ คือ มีประวัติมากมายนะ ซึ่งหาได้ตามอินเทอร์เน็ตแล้วกันนะแต่ผมก็ไม่ได้สนใจผมเอาสิ่งที่ผมเรียนรู้ นะ สมบัติเคลื่อนที่ได้ สมบัติเคลื่อนที่ได้สมบัติอยู่ในดินเคลื่อนที่ได้ ซึ่งซึ่งตรงเนี้ย เราสามารถ ใช้เครดิตนะครับ ไปเสริมประสิทธิภาพตัวเรานะเสริมศักยภาพตัวเราเพื่อ เพื่อเปิดเปิดศักยภาพบางอย่างออกมานะแล้วที่ภูลังกาเองเนี่ยก็มีประวัติมากมายทีเดียวนะตั้งแต่หลวงปู่ตองที่อยู่ถ้ำชัยมงคลนะ ท่านก็ไปฝึกที่นั่นนะฝึกฝึกแล้วก็ได้นิมิตนะท่านก็ เดินธุดงค์ขึ้นไปไปปฏิบัติกรรมฐานนะ ก็ไปนิมิตหลวงปู่วัง นะท่านก็ฝึกกรรมฐานของท่านเนี่ยฝึกแบบอุกฤษ ไม่ฉันอาหาร นะเพื่อทดสอบ ว่าตัวตัวเรานั้นจะจะสามารถทนได้ไหมจะพิจารณาความตายได้ไหมพิจารณามรณสติเป็นยังไงนะ แล้วก็มีวันหนึ่ง ขณะที่ท่านฝึกแบบแบบนี้นะซึ่งซึ่งเหมือนที่ผมไปฝึกที่ถ้ำสะอาดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงเวลาที่จิตเรา อยู่กับสภาวะไม่ส่งออกจิตไม่ส่งออกเลย นะครับ มันจะเกิดการเชื่อมต่อนะก็มี คณะแม่ชีนะก็เข้ามากราบหลวงปู่ตองมากราบท่าน นะ ซึ่ง เป็น เป็นคนในเมืองบางบทนะเป็นคนในเมืองบางบทก็เข้ามากราบท่าน ก็ได้สนทนากับท่านแล้วก็บอกว่าเนี่ยท่านต้องปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะถ้าท่านปฏิบัติไม่ดีเนี่ยจะอยู่ที่นี่ไม่ได้เลยนะภูลังกานะท่านก็ตั้งใจปฏิบัติเสร็จแล้ว พอท่านปฏิบัติไปอีกก็นิมิตอีกนะนิมิต ได้พบพระรูปหนึ่งนะพระก็มาหาแล้วก็บอกว่าให้ไปสร้างเจดีย์อธิธาตุให้หน่อยสิ อย่างเงี้ย ท่านก็ไม่เชื่อท่านก็นึกว่าฟุ้งอย่างเงี้ยนะ ปรากฏว่าก็มาอีกท่านก็มาเรื่อยๆ ปรากฏว่าก็บอกว่าคือหลวงปู่วัง นะ ท่านก็แปลกใจแล้วก็งง ก็เลยไปหาไปหาข้อมูลว่า ว่า ลูกศิษย์หลวงปู่วังคือใครใครยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้ไปคุยสนทนากัน แล้วก็ได้ไปบอกลักษณะได้ถูกต้องอย่างเงี้ยนะครับพอบอกลักษณะถูกต้องเนี่ย ท่านก็ เชื่อสนิทใจเลยคราวนี้ ก็เดินทางขึ้นภูลังกาอีกนะเพื่อที่จะไป สร้างเจดีย์อัฐิธาตุของหลวงปู่วัง ข้างบนภูเขา นะแล้วขณะนั้นเนี่ยท่านก็ต้องแบกปูนขึ้นไปเองต้องไปทำโอ้ยยากมากนะท่านก็เล่าให้ฟังถึงการใช้วิชาตัวเบาซึ่งซึ่งมันมีอยู่จริงนะเทปที่แล้วผมก็ได้เล่าไปแล้วว่า ถ้าเราเข้าฌานสี่ได้จิตเนี่ยมันจะกึ่งกึ่งทิ้งกาย นะฌานสี่เสร็จปุ๊บมันเป็นฌานห้าใช่ไหมฌานห้ามันเป็นอรูปฌาน อรูปเนี่ยจิตมันจะทิ้งกายแล้ว มันจะไม่มีรูปพอจิตทิ้งกายปุ๊บเป็นอรูปได้นะเป็นอากาสานัญจายตนะเนี่ยพอจิตทิ้งกายปุ๊บ มันก็ไม่รับสัมผัสทางกายฉะนั้นถ้าเราเข้าฌานสี่ช่วงที่เข้าฌานสี่ สัมผัสทางกายมันจะลดลงนะหูแทบหูดับไปเลยบางคนหูดับไปแล้วบางคนไม่หายใจหายใจน้อยมากนะสภาวะต่างๆในร่างกายเนี่ยมันจะรู้สึกเบามากนะ ท่านก็เข้าฌานสี่ก็แบกปูนแบกเลยท่านจะรู้สึกเบาเลยเดินขึ้นลงได้สบายก็สร้างเจดีย์อธิธาตุของหลวงปู่วังจนเสร็จ นะซึ่งตรงเนี้ย เป็นจุดที่ต้องไป อุทิศบุญและอธิษฐานจิตนะเพราะว่าผมไปไปมาแล้ว แล้ว ขันครูยังอยู่จริงๆนะแล้วก็มีเจดีย์อธิธาตุหลวงปู่เสา นะมี ส่วนของถ้ำนะและผมเจอพระธุดงค์ ที่ยังเป็น เรียกว่าเป็นดวงจิตดีกว่าเป็นดวงจิต นะอยู่ตรงนั้น นะครูบาอาจารย์อยู่ตรงนั้นเต็มไปหมดเลยฉะนั้นอย่างที่ที่ผมบอกว่าเป้าหมายหลักของการเดินทางไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งเก้าแห่งที่ผมจะพาไปเนี่ย เราจะตามรอยครู นะครับเพื่อไป กราบนมัสการ นะในสิ่งที่ครูบาอาจารย์เราได้ทำแล้วผลพลอยได้ค่อยเป็นเรื่องของการเปิดคลังมหาสมบัติ จากองค์พญานาคราชปัตตภีพิภพนะอันนี้คือสิ่งที่ ที่ผมเรียนรู้ แล้วที่ถ้ำ ที่ถ้ำนาคาเองหรือที่ภูลังกาเนี่ย มีทั้งเมืองบางบทนะมีเมืองบางบท มีคนบางบท มีลุกขเทวดา มีเจ้าป่าเจ้าเขามีเปรตมี มีทุกอย่าง นะ เราเราไปเนี่ยเราไปได้สร้างบุญด้วยเราไปช่วยด้วยแล้วเราก็ไป ตามรอยครูบาอาจารย์ไปบูชาครู ถ้าเราบูชาครูเนี่ยแรงครูจะประสิทธิเลยนะ ประสิทธิกลับมาที่เรามหาศาลเป็นการสร้างเครดิตนะผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันว่า วันนี้ถ้าเราเชื่อเรื่องโลกทิพย์ นะ เราจะทำบุญอย่างไรให้ บุญมันบริบูรณ์ที่สุด นะ เราทำด้วยตัวเองนะใครยังไม่ได้ฟังก็ไปดูคลิปผมการทำบุญให้บริบูรณ์นะในธรรมะธรรมนิมิต นะนั่นคือทำด้วยตัวเองแล้วแต่ถ้าการทำด้วยตัวเองมันไม่พอมันไม่เร็วมันไม่แรงก็ต้องอุปถัมภกรรมนะผมพูดเสมออุปถัมภกรรมคือแรงครูนี่แหละตัวนี้หัวใจสำคัญ แรงแรงครูเปรียบเสมือน ช่วยสร้างเครดิต นะแล้วก็ช่วยเป็นผู้ค้ำประกันตัวเรา ว่าเรามีแบ็คดีอย่างนี้นะเหมือนเวลาเราไปไหนเรามีหลวงปู่ไปด้วยนี่เราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้นนะ จะมีแต่ความง่ายโล่งโปร่งสบายนะหลวงปู่นี่ เป็นที่รักเคารพศรัทธาของมนุษย์และอมนุษย์ นะฉะนั้น การที่ไปภูลังกาเนี่ยเรา ไปสักการะบูชาครูบาอาจารย์นะอันนี้เรื่องภูลังกาผมก็อยากจะแนะนำนะให้ ให้ใครที่ไม่เคยไปก็เตรียมตัวหรือใครที่ไปแล้ว อาจจะไปด้วยวิธีแบบผมสักครั้งไปดูซิว่าผมจะสอนอะไร ผมจะสอนให้ทำอะไร นะทำอะไรและทำยังไง บางจุดที่ ที่ท่านดูในข่าวดูในคลิปว่าตรงนั้นตรงนี้ มันมีหลายจุดที่มันไม่ใช่เอาอย่างนี้ดีกว่า หลายจุดบางจุดใช่บางจุดไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย เออในสิ่งที่ผมเห็น นะคือมันมีจุดที่ใช่บางจุดและมีจุดที่ไม่ใช่หลายจุดมาก นะบอกอย่างนี้ดีกว่าเออจุดไหนใช่ผมก็บอกว่าใช่จุดไหนบอกไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ นะเพราะว่า ผมก็ไปสัมผัสแต่ละแต่ละที่แล้วก็เข้าไปเข้าไปบางอย่างเข้าเข้าไปอีกมิติหนึ่งบางบางส่วน อย่างเงี้ยบางจุดนะ ไปนั่งไหว้หิน <laughs> บางจุดบางจุดนะแต่บางจุดก็ก็ใช่เออมันมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็ก็แล้วแต่ นะฉะนั้นจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ว่ากันท่านก็ต้องเห็นเองอ่ะถึงจะรู้นะเออ อันนี้เรื่องภูลังกานะก็ก็เล่าให้ฟังว่ามีเจดีย์อธิธาตุของครูบาอาจารย์อยู่ข้างบน แล้วครูบาอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยทุกท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่เทพนะแล้วพวกเรา ศรัทธาหลวงปู่เทพ เราก็ตามรอยครูแค่นั้นนะ
พิธีจุดเทียนพิชัยมงคล มหาโภคทรัพย์ สวดมนต์คาถาเสริมบารมี เสริมสง่าราศี ปัดเคราะห์ต่อชะตา ในมหาฤกษ์มงคลประจำเดือน ส่งกำลังหนุนดวงชะตาเปลี่ยนชีวิต ให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ รับจำนวนจำกัด สนใจติดต่อ ไลน์ แอด Open Down หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
แก้วสารพัดนึกกับแก้วมณีเหมือนกันไหมครับไม่เหมือนนะ แก้วมณี รัตนมณีเจ็ดสีเจ็ดแสงอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนแก้วสารพัดนึกก็จะเป็นแก้วสารพัดนึก นะ เป็นของกลุ่ม ผู้มีฤทธิ์ นะที่มี ซึ่งซึ่งแก้วมณีเจ็ดแสงเจ็ดสีเจ็ดแสงก็เป็นอัญมณีก็เป็นสมบัติอย่างหนึ่งของเมืองบาดาลเช่นกัน นะไม่เหมือนกันคนละแบบนะแต่การทำแก้วสารพัดนึกต้องอาศัยมณีรัตนะ นี่ <laughs> นี่เหมือนรู้เหมือนต้นรู้อะไรมา อาจารย์กำลังจะทำพิธีนี้ในวันที่สี่ สิบแปดและยี่สิบห้า นะเพื่อมอบให้กับ หลายคนที่ได้ตรวจดวงชะตาประจำปีในแพ็กเกจที่มี หัวใจพุทธคุณเก้านี่แหละ หัวใจพุทธคุณเก้าคือสิ่งนี้ แล้วจะต้องนำหัวใจพุทธคุณเก้าเนี่ยติดตัวไปที่จะไป เปิดคลังมหาสมบัติ นะเนี่ยพี่เต๋าพี่รักเนี่ยเดี๋ยวเตรียมรับด้วย นะ คือ มีหลายท่านนะพี่ซีรุตพี่อะไรหลายหลายท่านอ่ะที่ที่ ที่ ใช้สิ่งนี้ได้สิ่งนี้นะ เราต้องใช้รัตนมณีเจ็ดสีเจ็ดแสง นะแล้วต้องใช้ ตัวรับบางอย่างอ่าตัวรับบางอย่างใช้อย่างนี้นะ ผมกำลังจะทำพิธีสร้าง สร้างคือปลุก ใส่กำลังบางอย่างลงไปเพื่อให้เกิดเป็น แก้วสารพัดนึก แต่การที่จะเป็นแก้วสารพัดนึกเนี่ยเหมือนที่ผมบอกเนี่ย เราต้องมีเครดิตด้วย เราต้องมีบุญของเราด้วย นะแล้วการที่ผมจะทำให้มันเกิดเป็น แก้วสารพัดนึกอย่างสมบูรณ์ก็คือต้องเดินทางไปในสถานที่ที่ สามารถเปิดได้ เออประมาณอย่างนี้นะ